สวัสดีค่ะพบกับคณิตม.ต้นง่ายง่าย by ครูตุ๊กนะคะวันนี้ค่ะครูก็มีตัวอย่างโจทย์นะคะมาฝากน้องๆนะคะตัวอย่างโจทย์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ พื้นที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงแบบ % นะคะเราจะเจออยู่บ่อยๆสำหรับโจทย์แบบนี้ในการสอบแข่งขันนะคะไม่ว่าจะแข่งขันในระดับใดก็ตามนะคะประถมมัธยมหรือแม้แต่สอบเข้าราชการนะคะก็จะเจออยู่แบบนี้อยู่บ่อยๆขึ้นอยู่กับว่า โจทย์ที่เขาให้มามันรูปร่างเลขาคณิตแบบไหนนะคะอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอาจจะเป็นวงกลมนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะเล่นอยู่ประมาณ3รูปนี้เท่านั้นแหละนะแต่ทีนี้ไม่ว่าจะใช้รูปไหนก็ตามไม่ว่าจะโจทย์ให้มารูปแบบไหนก็ตามเราจะต้องมีหลักการนะคะมีวิธีคิดนะคะที่จะสามารถหาได้คำตอบอย่างถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้เราจะต้องมีความคิดแบบไหนนะคะถึงจะหาคำตอบได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโจทย์กันก่อนค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งนะคะถ้าตัดด้านยาวออก 10% และตัดด้านกว้างออก 30% นะคะอยากทราบว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เหลือคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยเราจะต้อง จัดระเบียบข้อมูลให้ดีก่อนนะคะจัดระเบียบข้อมูลให้ดีเขาพูดถึงสี่เหลี่ยม2รอบถูกไหมเขาพูดถึงสี่เหลี่ยมรอบแรกคือยังไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรอบที่2คือมีการตัดออกหรือเพิ่มขึ้นถูกไหมคะเราก็ต้องแยกข้อมูลออกเป็น2ชุดคือชุดรูปเก่ากับรูปใหม่นะเดี๋ยว จะแยกให้ดูนะคะ แยกข้อมูลออกเป็น2ชุดคือรูปเก่า กับรูปใหม่นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเดิมรูปเก่า มีด้านกว้างเท่าไหร่ มีด้านยาวเท่าไหร่นะคะแล้วก็พูดถึงพื้นที่ถูกไหมแล้วก็พื้นที่เท่าไหร่ ถ้าเราจัดระเบียบข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่งงไม่สับสนนะคะเราจะสามารถแยกข้อมูลออกมาเป็นประเด็นประเด็นได้แล้วไม่ว่าจะโจทย์ให้อะไรมาเราก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าโจทย์ให้มาในรูปแบบของ % นะคะแนะนำให้เทียบกับ100อย่างเดียวนะคะให้เทียบกับของเดิมเป็น100นะคะถ้าโจทย์ให้มาในรูปแบบของ % นะคะให้เทียบกับ100นั่นหมายความว่าของเก่า นะคะของเก่าให้เดิมกว้าง100ของใหม่ถูกตัดออกนะคะอันนี้ด้านยาวนี่นะโทษทีด้านยาวด้านยาวเอาด้านยาวก่อน ด้านยาวเทียบกับ100นะคะด้านยาวเทียบกับ100ถูกตัดออก 10% ถูกตัดออก 10% หมายความว่าไงคะ 10% หมายความว่าถ้าของเดิมยาวอยู่แล้ว 10ถูกตัดออกไปของเดิมยาวอยู่แล้ว100ถูกตัดออกไป10ก็เหลือแค่90เพราะฉะนั้นของใหม่ยาว90ถูกไหมคะสำหรับด้านยาวเดิม เป็น100ถูกตัดออกไป 10% ก็คือตัดออกไป10จาก100ก็เหลือ90นี่คือของใหม่ถูกไหมคะจบสำหรับด้านยาวทีนี้มาดูด้านกว้างด้านกว้างตัดออก 30% เทียบเหมือนกันด้านกว้างที่100เหมือนกัน นะคะด้านกว้างที่100เหมือนกันไม่ต้องไปสงสัยนะว่าเอ้ยมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสิสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้นะคะ กว้าง100นะคะกว้างใหม่ ของใหม่ถูกตัดออก 30% ก็เหลือ 70ถูกไหมคะถูกตัดออก30เหลือ70ทีนี้ พื้นที่เขาถามหาอะไร เขาถามว่า พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เหลือคือของใหม่ถูกไหมคะที่เหลือคือของใหม่ ไอ้ที่ตัดออกไม่คิดนะไอ้ที่ตัดออกไม่คิดไอ้ 10% 30% อะที่ตัดออกไม่คิดถามหาที่เหลือก็คือของใหม่ถูกไหมคะว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเรามาดูเพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปเก่า พื้นที่ของรูปเก่าหาจากไหนคะหาจากกว้างคูณยาวของรูปเก่าถูกไหมกว้างคูณยาวของรูปเก่าก็จะกลายเป็น100คูณ100เท่ากับ 10,000 ถูกไหมคะ ส่วนของใหม่ คูณกันพื้นที่ของใหม่ก็จะกลายเป็น9 7 6 13แล้วเติม0 2ตัว หลังจากนั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ 6,300 คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเวลาหาเปอร์เซ็นต์เราก็แค่ทำให้เป็นเศษส่วนแล้วคูณด้วย100ถูกไหมคะของใหม่ก็ต้องไปเทียบกับอะไรคะไปเทียบกับของเก่าเพราะฉะนั้นคิดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคิดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ปิดไปคิดเปอร์เซ็นต์นะคะคิดเปอร์เซ็นต์ เวลาคิดเปอร์เซ็นต์อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้คือเขียนให้เป็นเศษส่วนแล้วค่อยคูณด้วย100เศษส่วนนั้นมาจากไหนเศษส่วนนั้นคือสิ่งที่เราสนใจกับสิ่งที่เราไปเทียบนะคะ สิ่งที่เราสนใจคือพื้นที่ที่เหลือคือ 6,300 นะคะ พื้นที่ใหม่ 6,300 คือพื้นที่ใหม่แล้วพื้นที่ใหม่เขาเทียบกับอะไรล่ะคะเขาเทียบกับพื้นที่เก่าก็เอาพื้นที่เก่านี่แหละมาเป็นตัวส่วน นะคะแล้วก็คูณด้วย100ได้เลยทันทีแค่นี้หลังจากนั้นก็ดำเนินการหาคำตอบตัดทอนนะคะเอา0ตัด0ละ0ตัด0 0 0 0 2ตัวบนล่างอย่างละ2ตัวฝั่งนี้อีก2ตัวหมดเกลี้ยงเพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่คะ 63% เห็นไหมแค่นี้เองได้คำตอบเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่2นะคะสำคัญคือโจทย์ลักษณะแบบนี้สำคัญมากๆเลยคือจะต้องจัดระเบียบข้อมูลก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้เราง่ายต่อการคิดคำนวณนะคะ จัดระเบียบปุ๊บจะทำให้เราเข้าใจโจทย์มากขึ้นว่าโจทย์ต้องการอะไรให้ทำอะไรให้อะไรมาบ้างนะคะเราจะเข้าใจมากขึ้นและก็หาแนวทางในการหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะวันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคอีกวิธีการหนึ่งในการแก้ปัญหาโจทย์คณิตศาสตร์ในรูปแบบนี้นะคะก็นำไปประยุกต์ใช้กับหลายๆโจทย์ได้นะคะสำหรับโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ